ถ้าท้องแรกก็จะเป็นอย่างนี้
ทุกคนอันนี้เป็น part 2นะ part 2คอกเฮียนนาฟาร์มนะคะ น้องออกมาเมื่อตอน6โมงประมาณ6โมงครึ่งนะคะ6โมงครึ่งอาจจะนาทีเหลื่อมล้ำไปหน่อยเพราะว่าพี่เอ๋เขาช่วยแม่ทำคลอดค่ะก็เลยไม่ได้ดูนาฬิกาพี่กุ้งก็มาไม่ทันนะคะ น้องเป็นตัวผู้นะคะ
โยกโยกเงิน
น้องยืนได้แล้วค่ะทุกคนเมื่อกี้ที่พี่กุ้งแบบ ปิด part 1ไปเพราะว่าน้องยังรวบรวมกำลังอยู่น้องยืนยังไม่ได้นะคะแต่ตอนนี้นี่น้องรวบรวมกำลังยืนได้เรามาลุ้นกันว่าน้องจะเดินได้กี่ก้าวนะคะทุกคน น้องกำลังเดินนะคะ อย่างเราอ่ะเราฝ่ายเราจะหัดเดินก็ประมาณเท่าไหร่ 8-9 เดือนใช่ไหมทุกคนแต่น้องอ่ะออกมาไม่กี่ชั่วโมงน้องก็ต้องเดินให้ได้แล้วค่ะ พัฒนาการของน้องจะดีกว่าของมนุษย์นะคะ
ขายสูงขายยุ่ง
พยายามเดินมากเลยโอ้ยน่าเอ็นดูลูก ลุ้นค่ะลุ้นไปกับน้องนะคะ <laughs> พี่กุ้งก็เพิ่งได้มาเคยสัมผัสวิถีชีวิตของเกษตรกรเลี้ยงควายจากน้ำก้อนะคะก็คือตอนแรกพี่กุ้งก็คิดว่า มันเป็นสิ่งแปลกสำหรับภาคกลางเราเพราะว่าภาคกลางเราอ่ะไม่ค่อยมีควายแล้วใช่ไหมทุกคน มีแต่วัวไปไหนไปไหนก็คือมีแต่วัวถ้าเราจะดูควายเราต้องไปพิพิธภัณฑ์ที่ไหนนะที่สุพรรณใช่ไหมทุกคนที่สุพรรณที่อยุธยาแต่ว่าที่น้ำก้อพี่กุ้งจะบอกว่าเขาไม่เลี้ยงวัวกันนะทุกคนเขาเลี้ยงแต่ควายจ้า และไอเนื้อทอดที่พี่กุ้งซื้อมากินน่ะก็คือเป็นเนื้อควายนะไม่ได้เนื้อวัวนะ แต่ว่าคอกนี้ทุกคนไว้ใจได้เพราะว่าคอกเฮียนาฟาร์มเขาไม่ได้ขายควายเอาไปเชือดนะคะเขาขายควายเพื่อพัฒนาสายพันธุ์ค่ะ คนที่จะมาซื้อเขาไปอุปการะเนี่ยก็คือจะต้องเอาควายไปทำประโยชน์ก็คือไปทำพ่อพันธุ์ให้กับคอกเขาหรือว่า เอาไปยังไงดีอะเอาไปใช้งานแบบ ปกติธรรมดาค่ะไม่ได้เอาไปเชือดแน่นอนค่ะ เอ้ยน้องยืนได้นานทุกคนเห็นไหม แม่เขาก็คอยประคับประคองเห็นไหมคะ สัญชาตญาณของ ความสัมพันธ์ของแม่ลูกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์นะก็จะแบบรักลูกเนาะรักลูกแบบต้องคอยประคับประคองตอนลูกยังช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ อันนี้ก็เป็นความน่าประทับใจแม่เขาพยายามไงทุกคนแม่เขาพยายามดุลให้ลูกอะเดิน ลูกเขาอะตั้งหลักอยู่ แต่แม่เขาก็พยายามประคองว่าเดินสิเดินสิเนี่ยพี่กุ้งเห็นจาก พฤติกรรมของเขาที่ทำกับลูกอยู่นะคะทุกคนก็คงจะได้เห็นไปพร้อมกับพี่กุ้ง ความน่ารักเนาะมันน่ารักอะทุกคน พอได้มาสัมผัสใกล้ชิดนะถึงได้รู้ว่า แบบ <tsk> ควายมันก็น่ารักนะถามว่าเหม็นสาบเหมือนแบบว่าเหม็นสาบสัตว์ไหมมันก็เป็นทุกสัตว์ทุกชนิดอะไม่ว่าจะเป็นตัวคนเราก็มีความเหม็นสาบเหมือนกันนะ แต่มันก็คือเหม็นสาบของพวกฟางพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกหนังเขาคือหนังเขามันจะแบบหนังเขามันจะใหญ่กว่าของเราไง ก็เหม็นสาบนิดหน่อยค่ะแต่ว่าก็คือมันก็เป็นเรื่องปกติอะมันก็ทนได้อะค่ะพอมาอยู่ใกล้ชิดกันจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เรื่องที่แบบว่าเราจะรับไม่ได้อะคือมัน ก็เป็นเหมือนว่ากลิ่นเฉพาะของเขาว่าเป็นควายอะค่ะ เป็นกลิ่นของควาย ก็จะเป็นกลิ่นขี้ควายส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นขี้ควายนะคะที่เราจะได้กลิ่นสาบๆของมันก็คือขี้ควายค่ะ เพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้เอาเขาออกไปใช่เปล่าเขาก็จะอึจะฉี่อยู่ในพื้นที่ของเขา <chuckles> ดูน้องดูน้องน้องก็ยังเดินไม่ได้น้องก็ยังพยายามอยู่ทุกคน เนาะก็ฟังพี่กุ้งบรรยายไปเรื่อยๆก่อนนะคะน้องก็ยังแบบ พยายามอยู่แม่ก็ พยายามประคับประคองอยู่ค่ะทุกคน ค่อยๆก้าวค่อยๆก้าวเขายังแบบว่าเรี่ยวแรงเขายังน้อยเพราะว่าเขาเพิ่งออกมานะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาติดต่อกัน part 3ค่ะ